Lucky, lucky, lucky me. Oh, oh, oh.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่CHITCHON Channel นะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้นะคะ กวางสาวก็จะมาพราวรีวิวเสื้ออยู่ยี่ห้อหนึ่ง แต่แต่แต่นะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe channel ของแก๊ปด้วยนะคะ กลับมาค่ะทุกคนต้องบอกว่าสินค้าเสื้อยืดนะคะ ก็เป็นสินค้าที่แบบแก๊ปเชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะต้องมีติดไม้ติดมือแล้วก็ติดบ้านไว้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะคะ ซึ่งวันนี้นะคะแก๊ปก็อยู่กับเสื้อยืดแบรนด์ฝีมือคนไทยนะคะ ต้องบอกว่าโหภูมิใจมากๆเลย นั่นก็คือ นั่นก็คือเสื้อยืดจากแบรนด์ M two S Basics นั่นเองค่ะ ซึ่งคอนเซปต์ของเสื้อยืดแบรนด์นี้นะคะ เขาบอกว่าเขาเป็นเสื้อยืดคอกลม เรียบง่ายสบายกว่าที่เคยค่ะ เขาเคลมว่าเขาใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆค่ะทุกคน ต้องบอกว่าไม่เหมือนใครเลย นั่นก็คือ นางปั่นด้วยด้ายพิเศษที่เขาบอกว่ามันจะไม่เป็นขุยค่ะทุกคน เนื้อผ้าเนี่ยก็จะแบบเรียบเนียนมากๆ นอกจากนั้นนะคะเขายังบอกว่าเสื้อยืดยี่ห้อนี้เนี่ยเขามีการทอสองหน้าค่ะ ปรับฝีเข็มให้ถี่ ต้องบอกว่าตัวเนื้อผ้าเนี่ยมันจะนุ่มสบายมากๆ อย่างตัวนี้เนี่ยแก๊ปก็จะมีตัวสีดำใช่ไหมคะ แล้วตัวที่แก๊ปใส่อยู่ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวสีขาว ต้องบอกว่าการยืดหยุ่นของผ้านี่ถือว่าใช้ได้เลยนะคะทุกคน แล้วเขาก็ยังบอกว่าใช้เส้นใยที่ยาวค่ะทุกคน ดังนั้นเนี่ยตัวเนื้อผ้าเนี่ยเขาจะยับยาก เสื้อของเรามันก็จะแบบไม่ย้วยค่ะ แล้วมันก็จะทำให้เวลาเราใส่เนี่ยมันอยู่ทรงมากขึ้น และที่สำคัญค่ะทุกคน เขาบอกว่าเขาออกแบบมาให้เหมาะกับทุกสรีระค่ะ ซึ่งอย่างตัวที่แก๊ปใส่อยู่นี้นะคะ เขาจะเป็นทรงของผู้ชายค่ะ เดี๋ยวแก๊ปจะให้ดู ซึ่งต้องบอกนะคะว่าความชอบของแก๊ปอันนึงเลยนะคะ นอกจากตัวรูปทรงเขาแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าตัวเนื้อผ้าของเขาเนี่ยหนาใช้ได้อยู่เหมือนกันนะคะ เขาสามารถปกปิดตัวหัวนมได้นะคะ เพราะปกติเนี่ยเวลาเราใส่เสื้อสีขาวใช่ไหมคะ เราจะมีปัญหาว่าแบบบางยี่ห้อเนี่ยเราจะเห็นแบบตัวสีจุกหัวนมออกมาใช่ไหมคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาสามารถแบบปกปิดได้มิดชิดค่ะ ต้องบอกว่าใส่แล้วค่อนข้างดูสุภาพมากๆ ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้นะคะ แบรนด์เขาก็วางจำหน่ายอยู่แค่ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้นเองค่ะ ต้องบอกว่าก็เป็นเสื้อยืด standard ทั่วๆไปนะ ที่แบบราคาไม่ได้แรงเลยนะคะ แล้วก็สามารถหาซื้อได้ที่ ยี่สิบสี่ shopping แล้วก็เซเว่นบางสาขาค่ะทุกคน ซึ่งปัจจุบันนะคะ แบรนด์เขาก็ทำออกมาทั้งหมด สี่ สีนะคะ นั่นคือสีขาวนะคะ สีกรม สีเทา แล้วก็สีดำนั่นเองค่ะ โดยนะคะเขาทำออกมาทั้งแบบเป็นทรงของผู้ชายนะคะ แล้วก็ของผู้หญิง ต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยทุกคนต้องลองไปเลือกกันดูนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่ารีวิวของแก๊ปเนี่ยเราจะไม่ได้มาแค่แบบว่าบอกว่าแบรนด์เนี่ยเคลมว่าอะไรนะคะ แต่ว่าแก๊ปจะมีการออกไปใส่จริงด้วยค่ะทุกคน แล้วก็จะกลับมารีวิวให้ฟังนะคะว่าผลของการใส่เนี่ยมันดีจริงหรือเปล่าค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะแก๊ปก็จะใส่เจ้า M two S Basics นะคะ สีขาวนะคะ ออกไปลองใช้ชีวิตจริงๆค่ะทุกคน แล้วดูว่าแบบผลลัพธ์ของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง เอาละค่ะ เราก็มาดูกันที่บรรจุภัณฑ์เลยนะคะ ต้องบอกว่าเสื้อยืด M2S Basic ตัวนี้เนี่ย บรรจุภัณฑ์ของเขาก็มาในรูปแบบของซองพลาสติกค่ะ เบามากๆ และที่สำคัญก็คือข้างหลังเขาก็บอกเลยนะคะว่ารีดง่ายไม่ย้วยแล้วก็อยู่ทรงค่ะ หลังจากนั้นก็มี benefit อื่นๆนะคะ พร้อมกับไซส์ค่ะ M L แล้วก็ เอ็กซ์ แอล ทั้งผู้ชายผู้หญิงสามารถวัดได้นะคะ อย่างวันนี้แก๊ปซื้อมาสองตัวค่ะ สีขาวกับสีดำ เอาละค่ะ แล้ววันนี้นะคะ แก๊ปก็ใส่สีขาวออกมาใช้ชีวิตประจำวันค่ะ จากการ test แรกของแก๊ปนะ จะเห็นว่าแก๊ปเนี่ยรัด belt ทับเสื้ออยู่นะคะ เสื้อเนี่ยก็เริ่มปรากฏรอยยับแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า หลังจากเราลงจากรถแล้วเนี่ยสภาพของเนื้อผ้าเป็นยังไงบ้าง มีรอยยับหรือเปล่า จะเห็นนะคะว่าตอนนี้เนื้อผ้าเริ่มคืนตัวแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ แก๊ปก็ขอมาเดินซูเปอร์เล่นๆกันก่อนค่ะ เอาละค่ะ สาม ชั่วโมงผ่านมานะคะ แก๊ปก็กลับถึงบ้านเรียบร้อยค่ะ เราก็มาดูนะคะ แก๊ปว่ารอยยับของเขาเนี่ยค่อนข้างน้อยกว่าเสื้อปกตินิดนึงเนาะ วันนี้วันที่สองแล้วนะคะ แก๊ปก็เอาสีดำออกมาลองใส่ค่ะทุกคน ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยแก๊ปรู้สึกชอบสีของเขามากๆ ส่วนตัวเป็นคนชอบสีดำค่ะ แล้วเนื้อผ้าเขาก็ทำออกมาได้ดีมากๆ หลังจากที่แก๊ปรัด belt มาเป็นเวลานานนะคะ สังเกตว่าผ้าของเขาเนี่ยสามารถคืนตัวได้เร็วกว่าเสื้อปกติทั่วไปค่ะ จะเห็นเลยนะคะว่าหลังจากแก๊ปออกมาจากรถได้สักพักเดียวเนี่ยเสื้อก็คืนตัวแล้วค่ะ แทบจะไม่มีรอยยับเลยตอนนี้ ต้องบอกว่าเสื้อยืด M2S Basic ตัวนี้นะคะ ข้อดีที่แกชอบเขามากๆเลยนะคะ แกมองว่าเป็นเรื่องของเนื้อผ้าเขาค่ะ เพราะจากที่แกได้ใส่มาเป็นเวลาสองวันเนาะ เมื่อวานแกใส่สีขาว แล้วก็วันนี้แกใส่สีดำเนี่ย ต้องบอกว่าการคืนตัวของเนื้อผ้าของเขาดีมากๆทุกคน ปกติแล้วนะคะ แกจะเป็นคนที่มีปัญหาว่าแบบเวลาเราใส่แบบเสื้อยืดอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราแบบ รัด belt ขับรถนานๆเป็นชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย เวลาเรานั่งนานๆเสื้อมันจะยับใช่ไหมคะ แล้วเวลาเราถึงที่หมายปุ๊บพอเราปลด belt เดินลงมาจากรถปุ๊บ มันจะเริ่มเป็นรอยแบบจีบยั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 บเลยนึกออกไหมคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยแกมีความรู้สึกว่าเนื้อผ้าของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะคืนตัวได้เร็วนะคะ แล้วก็แบบค่อนข้างจะยับยากกว่าเสื้อยืดปกติทั่วไปนิดนึง ข้อดีที่สองนะคะ แกมองว่าเขาค่อนข้างที่จะแบบระบายอากาศได้ดีเหมือนกันนะคะ ปกติแล้วนะคะ เสื้อยืดราคาประมาณนี้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วในท้องตลาดเนี่ยเขาจะค่อนข้างแบบ จะพูดว่ายังไงอะใส่แล้วมันจะอับนิดนึงนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยแกมีความรู้สึกว่าใส่ระหว่างวันนะคะ เราออกไปข้างนอกบ้างห้องแอร์บ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้ทำให้แกรู้สึกว่าแบบเสื้อมันอับหรือว่ามันไม่ระบายความร้อนนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อที่แกชอบมากๆ ข้อที่สามเลยนะคะ แกมองว่าเขาค่อนข้างคุ้มค่าราคามากๆค่ะทุกคน ต้องบอกว่าราคา หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทนะคะ กับ texture แบบนี้ลุคแบบนี้นะคะ แกค่อนข้างที่จะ happy กับเขามากๆ อย่างตัวนี้นะคะเป็นสีโปรดของแก๊ปนะคะ สีดำเนี่ยแกมองว่าแบบเวลาใส่แล้วมันค่อนข้างที่จะแบบดูมีราคานิดนึงด้วยความที่เนื้อผ้าเขาไม่ได้บางมากจนเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่ได้หนาจนแบบระบายความร้อนไม่ได้เนาะ แกต้องบอกว่าเขาค่อนข้างให้ texture หรือ finish look ที่แบบ เออ มันออกจะขึ้นขึ้นเงาเงาเล็กน้อยนะคะ มันค่อนข้างที่จะดูแล้วแบบ ดูแพงนิดนึงอะส่วนตัวรู้สึกชอบนะ happy กับราคามากๆ แล้วอีกข้อดีหนึ่งเลยนะคะ ถ้าทุกคนสังเกตนะคะ จะเห็นว่าแบบ มองใกล้ๆนะคะ เขาจะไม่ค่อยเป็นขุยเท่าไหร่ทุกคน จะเห็นได้เลยจากตัวเสื้อเนี่ย มันจะแบบ คือตัว texture ผ้ามันดีมากๆทุกคน เวลาเราลูบเราอะไรเงี้ย เราจะรู้สึกว่าแบบ เออ ตัวผ้ามันหนา มันดูมีคุณภาพ ถ้าให้แก๊ปให้คะแนนกับ M2S Basic ล่ะคะ แก๊ปให้เขา เก้า เต็ม สิบ ค่ะ สาเหตุที่แก๊ปให้ เก้า เต็ม สิบ นะคะ ก็อย่างที่บอกไป แก๊ปมีความรู้สึกว่าแบบ เออ ราคาเขาดีอ่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท สอง คือแบบคุณภาพเขาถือว่าใช้ได้ ถ้าเทียบกับแบรนด์ที่แบบคุณภาพแบบต้องพูดว่ายังไงอะ ราคาพอๆกันอะไรเงี้ย คุณภาพของตัวนี้เขาค่อนข้างที่จะโดดเด่นกว่าคู่แข่งนะคะ คือโดยรวมก็ถือว่าแฮปปี้กับเสื้อยี่ห้อนี้นะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ twenty-four shopping นะคะ แล้วก็เซเว่นบางสาขาค่ะ ทุกคนต้องลองไปเช็คข้อมูลกันดูนะคะ สำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ยังไม่กดไลค์และกด Subscribe นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe Channel ของแก๊ปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย
Lucky, lucky, lucky me. Uh oh. Lucky, lucky, lucky me. I won, got it done. Lucky, lucky, lucky me. Uh oh. Lucky, lucky, lucky. I won't let the door hit when I leave. Should've known by your rap sheet that you weren't.